กับสวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ยังอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าๆท้องฟ้าสีครึ้มๆเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ไอ้วิธี เอาฝุ่นเอาปุ๋ยลงพี่น้องเอาฝุ่นเอาปุ๋ยลงเราสิปลูกหมากโมต่อเนาะจากอัน ปลูกเพิ่มอีก2ไร่พี่น้องปลูกต่อจากตัวนั้นเพื่อที่ จะได้ขายประมาณ เดือนเมษาเนาะพี่น้องเดือนเมษาหลังสงกรานต์หน่อยหนึ่งเนาะคิดว่านะ ก็เลยจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า วิธีปลูกของเราแหละ อันเราใส่ปุ๋ยแบบใดใส่ฝุ่นจั่งใดเนาะเรา เฮ็ดขุมเลิก ตื้นส่ำใดเนาะ เดี๋ยว มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่า สูตรของบ่าวเตียงเฮ็ดแบบใดเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเราก็สิเฮ็ด เป็นคลองแบบนี้เด้อพี่น้องเนาะ เราก็สิเฮ็ดเป็นขุด เราสิเอารถไถนาเดินตามเรานี่แหละพี่น้อง แล้วก็ไถ เป็นคลองไปเลยเนาะ ไถเป็นคลองไปแล้วเราก็เอาเสียมจกหรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่าจอบนี่แหละพี่น้องแล้วเราก็ จกขึ้นให้มันลึกเนาะ แล้วเราก็ ตากแดดไว้ไปประมาณ2อาทิตย์พี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นเราก็ นี่ <coughs> เอาฝุ่น เอาแกลบลงเนาะพี่น้อง เอาฝุ่นเอาแกลบ เราเผาขี้แกลบแล้วก็เอาฝุ่นขี้คอกเราเนาะขี้งัวขี้ควายนี่ก็เอาลงตามคลองมันเนาะ นี่ แล้วเราก็เอาปุ๋ยลงพี่น้องเอาปุ๋ยทับ เทิงๆแล้วก็ เตรียมจกค้นบัดนี้เนาะค้นเนาะค้นขึ้นมาให้มันคลุกนั่นแหละที่เอิ้นว่าคลุกให้มันทั่วๆกันแล้วเราก็ ไอ้ กบลงให้มัน เหลือประมาณ2ข้อมือเนาะพี่น้องความลึกของมันเนาะ หลังจากนั้นเราก็ รดน้ำปลูกได้เลยพี่น้อง นี่ตอนนี้ น้องกำลัง เอาปุ๋ยใส่อยู่เนาะ พี่น้อง ลมสิเข้าแหน่เด้อพี่น้องลมแรงอยู่ทุ่งนาเนาะขอโทษขออภัยนำเนาะ นี่พี่น้องกำลังใส่ปุ๋ยปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนาะพี่น้องบ่มีเคมี หมากโมเรา ปลอดภัย100%เนาะบ่มีเคมีมีแต่อินทรีย์ แล้วก็ฝุ่นขี้งัวขี้ควายพี่น้องบ่ได้ใส่หืดใส่ยาเนาะ ผู้กินก็ปลอดภัย นี่ พี่น้อง เม็ดปุ๋ยเนาะ น้องกำลังใส่อยู่ มื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเลยพี่น้อง เพราะว่ามันมืดครึ้มๆเนาะ ตอนเช้าก็มีฝนตกปะแป๊บปะแป๊บเลยเทื่อ ก็บ่แฮงพี่น้อง คิดว่ามันสิแฮง ครึ้มๆแล้วก็ทำท่าคือฝนสิตกนั่นแหละพี่น้อง ก็ดีนะ อากาศดีเลย มันบ่เมื่อยเนาะเฮ็ดเวียก มื้อนี้เราก็สิเอาปุ๋ยลงคลองแล้วก็ขุดเลยพี่น้อง จ้งเลย อีกมื้อสองมื้อเราก็สิทำการปลูกเนาะ ตอนนี้เราสิใช้น้ำใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่า น้ำบาดาลนั่นแหละ เพราะว่ามันน้ำหนองเราน่ะ น้ำสระเรามันเบิดแล้วเนาะ เราสิใช้น้ำใดบัดทีนี้ ก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิงามหรือมันสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าบางคนก็เพิ่นบอกว่าใช้น้ำใดนี่มันเป็นหมากบ่ดก หรือว่ามันถ้าเจอน้ำเค็มน่ะมันก็สิบ่งามเนาะ แต่เราก็ยังบ่ฮู้เนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็มาลองเบิ่งนำกันพี่น้อง ให้ติดตามบ่าวเตียงเรื่อยๆเนาะ สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เพราะเราก็ยังบ่ฮู้ บ่เคยปลูกแบบรดน้ำใดจักเทื่อนะ หรือว่าน้ำบาดาลนั่นแหละ มัน ไปเบิ่งแล้วเราวิธีเราขุดเรานั่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ นี่เราก็สิทำการขุดเนาะพี่น้อง เพราะว่าขุดจ้งดินขึ้นแล้วก็ นี่พี่น้อง เราสิจ้งดินขึ้นเนาะพี่น้อง เราก็สิจ้งคลุกดินให้มันทั่วกันกับปุ๋ยเนาะ แล้วเราก็สะขี้ดินลงพี่น้องเอ้ย แล้วก็สะขี้ดินลงกลบเนาะ นี่พี่น้อง สิประมาณนี้เนาะ เฮากะสะดินลงกลบไว้พี่น้อง กลบไว้ให้มัน กลบฝุ่นกลบปุ๋ยไว้เนาะ แล้วเฮากะสับให้มันละเอียดละเอียดสักหน่อยเนาะพี่น้อง สับให้มันละเอียดดีๆ หน่อยๆ แล้วก็เฮากะรดน้ำแล้วก็ปลูกได้เลยพี่น้อง บัดทีนี้ สูตรของบ่าวเตียงก็มีประมาณส่ำนี้เนาะ เพราะว่าสูตรแบบสิเว้ามักง่ายแหน่จักหน่อยก็ได้พี่น้อง เพราะว่า <laughs> มันบ่ขี้คร้านขุดขุมเนาะ มันขุดขุมแล้วมันค่อนข้างสิใช้เวลาโดน แต่อันนี้เฮาเอารถไถไถเป็นคลองไปแล้วพี่น้อง ไถเป็นคลองไปแล้วเฮาก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยลง เฮาก็จ้งๆ ขุด เอาขี้ดินกลบไว้แล้วก็ปลูกได้เลยพี่น้อง แต่ก็เป็นหมากคือกันเนาะ สำหรับสูตรโตปลูกรุ่นก่อนนั่นก็หมากก็ใหญ่คือกันพี่น้อง พอๆ กันกับเฮ็ดเป็นขุมเนาะ แต่เฮ็ดแบบนี้บางคนว่ามันสิเปลืองฝุ่นเปลืองปุ๋ยแหน่ ว่าซั่นนะ เฮาก็บ่รู้เนาะ ลองเบิ่ง เฮาสูตรอยากเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง ก็ถ้าผู้ใดมีความคิดเห็น หรือว่าผู้ใดมีประสบการณ์กว่าก็แนะนำได้เนาะพี่น้อง คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง โอเคพี่น้อง สูตรบ่าวเตียงก็มีประมาณส่ำนี้เนาะ สำหรับว่าคนอื่นที่ไปเฮ็ด เฮ็ดแล้วมันงาม มันงามกว่า มันดีกว่านะพี่น้อง ก็แนะนำบ่าวเตียงได้เนาะ เพราะว่าข้อยก็ยังบ่มีประสบการณ์ปานใดเนาะ เพราะว่าส่วนหลายก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ พี่น้องเอ้ย ก็มาอยู่บ้านปีนี้แหละ แล้วก็ลองปลูกลองเบิ่ง ศึกษาในยูทูบนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ถามคนรู้จักนำแหน่เนาะ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่มีประสบการณ์นะ แต่ว่าปลูกตัวก่อนนั่นก็เป็นหมากก็ธรรมดาพี่น้อง บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ พอดีกลางๆ เนาะ แล้วก็เทื่อนี้ก็สิลองเบิ่งอีก เพราะว่าอยากแก้มืออีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าข้อยอยากได้หมากใหญ่ๆ พี่น้อง อยากได้หมากระดับ 9 โลถึง 10 โลนะ สิเฮ็ดให้ได้รอบนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวเตียงแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ แล้วก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ อยู่ดอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีและสบายดี